ครับวันนี้ก็อยู่กับผมไมค์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามา service ตัวกรองอากาศนะครับของเจ้า Raider หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้ที่จริงกรองเดิมมันจะเป็นกรองกระดาษธรรมดานะครับ แต่อันนี้ผมส่งกรองไปทำเป็นกรองผ้าแต่งมานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดนะครับ ตามระยะทางที่ใช้ไป อันนี้ก็ สี่พัน โลได้แล้วนะครับ ก็น้ำยาทำความสะอาดกรองผมมีอยู่แล้วนะครับ เป็นของตัวนี้นะครับ ก็เก่าแล้วนะครับ ตัวกรองใช้มาได้ สี่ห้ารอบแล้วนะ อันนี้ยังไม่หมดเลยนะครับ อุปกรณ์มีจะเป็นไขควงนะครับ เป็นแบบ ไขควงแฉกนะครับ เอามาคลายตัวกรองออกก่อนนะครับ น็อตก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัวนะครับ โอ้โห สภาพก็ฝุ่นเขอะเลยนะครับ ข้างในก็สะอาดดูดีนะครับ ก็มีคราบน้ำมันเครื่องบ้างนะครับ ที่มันเกินไปนะครับ เดี๋ยวต้องหากระดาษทิชชู่ไปเช็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรองอากาศของเรานะครับ ที่ต้องทำความสะอาด จะต้องใช้เป็น สเปรย์ตัวนี้นะครับ สเปรย์ทำความสะอาด ก็ต้องฉีดให้ทั่วนะครับ แล้วก็ค่อย ทิ้งไว้สักสิบนาที แล้วก็เอาน้ำสะอาดล้างออกนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไป โอเคครับ ก็เตรียมสเปรย์ทำความสะอาดไว้เลยนะครับ แล้วก็ ฉีดใส่เลยนะครับ ข้างหลังก็ถือว่าสะอาดนะครับ ตัวที่สกปรกนะครับ ตัวที่สกปรกจะเป็นด้านหน้านะครับ ก็จะมีพวกคราบน้ำมันคราบฝุ่นนะครับ ที่มันเข้ามาในกรอง ตัวนี้ก็จะกรองเนาะออกมาเป็นข้างหลังอย่างนี้นะครับ โอเค ก็ทิ้งไว้สักพักนะครับ ครับก็ระหว่างรอให้ตัว น้ำยามันเซตตัวก่อนที่เราจะฉีดล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ เราก็จะมาเช็ดทำความสะอาดตัว ห้องกรองกันนะครับวันนี้ ส่วนมากจะเป็นคราบน้ำมันเครื่องครับ ที่มัน ดันขึ้นมาอาจจะเติมเกินอะไรแบบนี้นะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ครับก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โหแบบ เป็นคราบฝุ่นออกมาเลยครับ เราก็จะเอาน้ำสะอาดนะครับ ฉีดล้าง โอ้โห ฝุ่นนี้ออกมาเลยนะ นะครับ อันนี้คือน้ำยามันทำความสะอาดนะครับ มันเซตตัว โอ้โห สะอาดมาก จากผ้าแบบดำๆกลายเป็นสีแดงเลย อันนี้ก็เปรียบเสมือนจมูกของเรานะครับ ถ้ามันตันเนี่ย เราก็จะหายใจลำบากเลย ก็เศษฝุ่นออกมาเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เอาไปตากไว้แห้งนะครับ อันนี้มันก็ดึกแล้วเนาะ เดี๋ยวผมก็จะตากไว้เลย แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อย ใส่น้ำยานะครับ ตัวกรองนะครับ มันจะเป็นสีแดงครับ เป็นสเปรย์ แล้วค่อยเช็ดอีกทีนึงนะครับ โอเค สะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยลงน้ำยากันพรุ่งนี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ มันก็แห้งเลยนะ ขนาดว่ากลางคืนนะ เพราะว่ามันอากาศมันก็ร้อนอบอ้าวหน่อยนะครับ ก็แห้งแล้วนะครับ ต่อไปก็ใช้เป็นน้ำยาเคลือบนะครับ กันไม่ให้ฝุ่นมาเกาะตัวผ้าเยอะนะครับ แล้วเวลาเราล้างทำความสะอาดก็จะง่ายด้วยนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นตัวสเปรย์เคลือบนะครับ ดูนะครับ อันนี้ก็ฉีดเป็นแนวนอนนะครับ เป็นแนวนอนปุ๊บ โอเค ประมาณนี้ ข้างหลังก็ฉีดหน่อยก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วก็ให้เซ็ตตัวนิดนึงก็ได้นะครับ แล้วก็เอาผ้าเช็ดขอบขอบออกนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปได้เลยนะครับ นี่เซ็ตตัวเรียบร้อยนะครับ ตัวกรองนะครับ น้ำยาเข้าไปฝังในผ้าแล้ว ต่อมาแล้วก็จะเช็ดนะครับ เช็ดพอให้มันแบบแห้งๆนะครับ แล้วก็เอาเข้าไปประกอบเหมือนเดิมโอเค เสร็จแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการล้างทำความสะอาดตัวกรองนะครับ ของรถ Raider นะครับ อันนี้ผมไปทำเป็นผ้ากรองแต่งมานะครับ ก็เลยล้างทำความสะอาดตัวกรองได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ